ตรงนี้นะคะอภิญญาแฟนตาซีรีสอร์ทนะฮะ เป็นรีสอร์ทที่อยู่ที่บางเสร่นะ จุดเด่นของที่นี่นะก็เป็นรีสอร์ทสไตล์เป็นรถคลาสสิกโบราณ พามาดู รีสอร์ทที่อยู่แถวแถวบางเสร่บ้างนะ วันนี้เราไม่ได้มาพักนะ แต่เรา มาเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวเราแวะคาเฟ่ของที่นี่นะคะ แล้วเราจะ เดินถ่ายบรรยากาศที่พักของที่นี่ให้ดูนะฮะ เนี่ยอภิญญารีสอร์ทบางเสร่ อยู่สัตหีบชลบุรีนะฮะ เดินดูบรรยากาศของที่พักที่นี่นะฮะ ที่นี่เขามีอยู่ 20 กว่าหลังเลยนะฮะ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดก็ 2,300 นะฮะ เนี่ย มุมน่ารักมากนะ มุมถ่ายรูปแบบเยอะมากๆเลยนะ เป็นแนวแฟนตาซีนะฮะ แฟนตาซีแล้วเป็นแบบบ้านคลาสสิกโบราณนะฮะ รถคลาสสิกโบราณเนี่ยฮะ พาเดินดูนะบรรยากาศของอภิญญารีสอร์ทบางเสร่นะฮะ อภิญญาแฟนตาซีรีสอร์ทนะฮะอยู่ที่บางเสร่นะฮะ แล้วก็จะมีช่วงของการลดราคาด้วยนะลดราคา 10% ก็ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ 1,800 นะฮะ ถ้าเป็นวันหยุดก็ ลดลงไปอีกนะฮะ อันนี้ต้องลองติดต่อสอบถามที่เพจดูนะฮะ ที่พักเขามีเยอะมากๆนะเหมาะมากเลยกับการจัดสัมมนานะ แล้วก็พาเด็กๆมาพักผ่อนที่นี่นะ มุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็กิจกรรมปั่นจักรยานมีจักรยานให้ปั่นด้วยนะ ดูสะอาดดีด้วยนะ โหนี่ <laughs> รถไถนะ เสียดายนะเราดูด้านในไม่ได้นะ นี่เรามาเที่ยวคาเฟ่นะฮะ คาเฟ่เขาก็มีให้บริการนะ มีอาหารแบบเป็นอาหารจานเดียว แบบง่ายๆ ถ้าเราไม่ได้พักของเขาเราก็มารับประทานอาหารได้นะฮะ มาในส่วนของโซนคาเฟ่แบบที่เรามาได้นะฮะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีอาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่นะ น่าสนใจนะฮะ เราไม่ได้พักที่นี่นะฮะ แต่ว่า เรามาคาเฟ่แล้วเราก็ ขออนุญาตเขาเดินถ่ายให้ดูบรรยากาศนะฮะ อภิญญาแฟนตาซีรีสอร์ทบางเสร่นะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบส่วนตัวนะฮะ แล้วก็สระว่ายน้ำแบบส่วนกลางจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนั้นสีสันดีมากนะ สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลยนะบรรยากาศของอภิญญารีสอร์ทนะ แดดแรงมากนะ ที่พักเขาก็อยู่เป็นโซนแบบหันหน้าเข้าหากันนะฮะ แล้วก็ เขาก็จัดมุมไว้ถ่ายรูปแบบเท่ๆนะฮะ แนวอเมริกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของ ส่วนกลางของเขานะฮะ สระว่ายน้ำวิวภูเขา พาเดินดูรอบๆเลยนะ สำหรับบรรยากาศของอภิญญาแฟนตาซีรีสอร์ทนะ ส่วนสระว่ายน้ำส่วนกลางนะ ก็ที่นี่มีครบหมดเลยนะฮะ ที่ถ่ายรูปมุมถ่ายรูปที่พักเก๋ๆนะฮะ รวมถึง ร้านอาหารคาเฟ่ สระว่ายน้ำ วิวภูเขานะฮะ เราว่าโอเคเลยนะ กับที่พัก อภิญญาแฟนตาซีรีสอร์ทตรงนี้นะ สะอาดด้วยนะ ที่สำคัญนะ สะอาดด้วยแล้วก็มีกิจกรรม ให้ ได้ทำก็คือเห็นมีจักรยานนะ มีจักรยานไว้ปั่น นะฮะรอบแล้ว พาเดินดูรอบเลยนะ <laughs> แล้วก็ มาจบอยู่ที่ตรงส่วนด้านหน้าก็คือคาเฟ่นะฮะ โอเคสำหรับบรรยากาศของอภิญญาแฟนตาซีรีสอร์ทบางเสร่นะฮะ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศของรีสอร์ทนะฮะ ราคาที่พักก็เริ่มต้นที่ถ้าวันธรรมดา 2,000 บาทนะฮะ ถ้าวันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็เป็นวันศุกร์วันเสาร์นะ 2,300 นะ แต่ยังไงก็ลองสอบถามทางเพจดูนะ แล้วก็ที่พักของเขาจะมีหลายรูปแบบมากนะ ก็มีทั้งแบบแนวแฟนตาซี แล้วก็แบบบ้านคลาสสิกโบราณนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศของจุดไฮไลท์ของเขานะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ